ขอต้อนรับ FC ชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายทุกคนทุกท่าน สวัสดียามค่ำคืนของวันที่ 23 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 คลิปนี้ก่อนนอนเนาะ ป.ปาไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะฮะ เป็นคลิปยามค่ำคืนเนี่ย ป.ปาจะ มาชี้แจงแถลงไขเกี่ยวกับ เหรียญ ที่มีการปั๊มผิดพลาดบางรูปแบบนะที่ รู้สึกว่าจะมี FC นะฮะ ไลน์ถามกันเข้ามามากๆเลยท่านผู้ชมว่า ปั๊มผิดพลาดรูปแบบนี้ มีราคาไหมช่อง ป.ปารับซื้อแล้วหรือยัง เดี๋ยวเวลายามค่ำคืนฮะ ยามค่ำคืนก่อนนอนเนี่ยถ้า ป.ปามีเวลา ป.ปาจะทำคลิปเกี่ยวกับการ มาชี้แจงมาบอกเล่าเกี่ยวกับว่าปั๊มผิดพลาดรูปแบบนี้ วงการนักสะสมยังไม่นิยมเล่นหาแล้วก็ ช่อง ป.ปายังไม่ประกาศรับซื้อนะวันละคลิป2วันคลิปเนี่ยอย่างน้อยๆก็จะทำให้ FC บางคนบางท่านที่ ถือเหรียญแบบนี้อยู่นะ ก็ถือต่อไปได้นะสะสมต่อไปได้แต่ว่าจะได้รู้ว่า ยังไม่มีราคาเนาะยังไม่มีราคาซื้อขายในช่องของ ป.ปาโอเคนะฮะเรามาดูรูปแบบแรกในคลิปแรกเลยนะที่ ป.ปาจะมา ชี้แจงเนาะว่ารูปแบบนี้ ยังไม่มีราคาซื้อขายในช่องของ ป.ปานะฮะเนาะเอากันเป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือ รูปแบบของ ไม่มั่นใจว่า FC จะเห็นไหมเนาะรูปแบบของเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดท่านผู้ชมฮะ ในรูปแบบของปั๊มขอบซ้อนนะฮะ ปั๊มขอบซ้อนท่านผู้ชมฮะ จะเกิดขึ้นได้มากกับเหรียญ ชนิดราคา25สตางค์นะท่านผู้ชมนะเขาจะเกิดขึ้นในชนิดราคา25สตางค์25สตางค์ทองเหลืองเราเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็น เหรียญที่ผลิตอยู่ในยุคสมัยของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะฮะ คือรูปแบบขอบซ้อนนะท่านผู้ชมฮะมีทั้ง ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังพอจะเห็นไหมท่านผู้ชม พอจะเห็นไหมฮะ เกิดขึ้นได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังฮะแล้วก็หลายๆปีพศของเหรียญ25สตางค์สีทองเหลืองเลยท่านผู้ชมนะก็เนี่ยเดี๋ยวป้าให้ดูเนาะพอจะมองเห็นไหมท่านผู้ชม เนาะ ภาพไม่ค่อยคมเลยท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมฮะดูนะฮะขอบซ้อนเนี่ย มีกันเกือบทุกเหรียญเลยนะฮะมีกันเกือบทุกเหรียญสำหรับเหรียญ25 สตางค์ เกิดขึ้นได้มากที่สุดเท่าที่ป.ปลาสังเกตเนี่ย ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2540 กับ 41 นะฮะถ้าป.ปลาจำไม่ผิดเนาะ จะเกิดขึ้นได้2ปีพ.ศ. ก็คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะปีพ.ศ. 2540 ปีพ.ศ. 2541 เท่าที่ ตัวป.ปลาได้เจอมาเนาะ วันนี้ก็เลยนำมาบอกกันว่า โทษทีท่านผู้ชมป.ปลาอัดคลิปตอนคืนเนาะบ้านป.ปลาแมลงเยอะป.ปลาจะบอกบ่อยๆก็คือเหรียญ25 สตางค์ท่านผู้ชมฮะนะ รูปแบบขอบซ้อนเนี่ยท่านผู้ชม ไม่มั่นใจว่าภาพไม่คมชัดนะท่านผู้ชมเนาะ ขอบซ้อนยังไม่มีราคานะฮะเพราะว่าพบเจอกันได้ค่อนข้างมากท่านผู้ชมฮะพบเจอกันได้มากเลยแหละนะ คือง่ายๆว่าเกิดขึ้นได้กับเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์ก็มีนะท่านผู้ชมแต่จะไม่มากเท่า25 สตางค์นะฉะนั้นเป็นเหรียญที่พบเจอกันได้ค่อนข้างมากอยู่กับป.ปลานี่เยอะเลยท่านผู้ชมนะป.ปลานี่มีอยู่ประมาณสัก1,000 กว่าเหรียญ 2,000 เหรียญประมาณนั้นเก็บมาตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานะก่อนจะมาเป็นช่อง YouTube ช่องยูทูบเบอร์เนาะป.ปลาก็เก็บมาเรื่อยศึกษามาเรื่อยฉะนั้น เหรียญ25 สตางค์ขอบซ้อน ท่านผู้ชมฮะยังไม่มีราคานะฮะ ยังไม่มีราคาซื้อขายเนาะ ยังไม่มีราคาซื้อขายไม่ว่าจะเป็นขอบซ้อนชนิดราคา25 สตางค์50 สตางค์หรือชนิดราคาอื่นนะฮะเอาง่ายๆเนี่ยเอาเห็นไหมเนาะเนี่ยขอบเนี่ยเขาจะซ้อนรอบเลยท่านผู้ชม เท่าที่ป.ปลาสังเกตมาก็คือเอาง่ายๆว่าเหรียญขอบซ้อนพบเจอกันได้มากฉะนั้น FC ที่ติดตามช่องของป.ปลาหรือว่าไปดูที่อื่นมาเนี่ยนะ ป.ปลาไม่มั่นใจว่าที่อื่นเนาะก็ ปัจจุบันวันนี้ก็มีการแบบพวกมิจฉาชีพเอ่ยนะนักต้มตุ๋นเอ่ยก็หลอกลวงกันไปนะก็ประมาณนั้นแต่ว่าก็อาจจะมีบางช่องเขารับซื้อหรือเปล่านะแต่ช่องป.ปลายังไม่ประกาศรับซื้อที่วางเนี่ยซ้อนทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะซ้อนทั้งหมดนะฮะฉะนั้น ผลิตออกมาเนี่ยแต่ละปีพศนะท่านผู้ชมฮะ120 ล้าน57 ล้าน23 ล้านเนี่ย แล้วรวมกันทุกปีพศเนี่ยท่านผู้ชมแล้วพบเจอได้เกือบทุกปีพศเนี่ย ท่านผู้ชมฮะไม่มีราคานะฮะ นะฉะนั้นก็ถ้าอยากเก็บชอบเป็นส่วนตัวก็เก็บได้นะฮะแต่ถ้าถามป.ปลาว่ามีราคาไหมเท่าที่ถามกันมานะฮะ ป.ปลาชี้แจงคืนนี้เลยว่าไม่มีราคาซื้อขายในช่องของป.ปลานะฮะเพราะว่าพบเจอได้ง่ายนะพบเจอได้ง่ายฉะนั้นเหรียญที่อาจจะมีการปั๊มผิดพลาดโดยรูปแบบพระเศียรซ้อน รูปแบบของขอบซ้อนเนี่ย ไม่มีราคานะฮะเนาะไม่มีราคา นอกจากว่าเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดรูปแบบพระเศียรขวางพระเศียรตรงโอเคนะฮะมีราคาอย่างแน่นอนแต่คืนนี้มาบอกกล่าวชี้แจงแถลงไขว่ารูปแบบ ปั๊มขอบซ้อนที่ใครหลายๆคน FC หลายๆคนถามปอปามานั้น ยังไม่มีราคาการซื้อการขายไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญ มีการพบเจอกันได้มากฉะนั้นวงการนักสะสมไม่นิยมเล่นหาที่จะ นำ มาสู่วงการให้มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญเนาะก็ประมาณนี้นะฮะ หลายคนถามปอปาว่าอีกนานไหมกว่าจะมีราคาอีกนานเท่าไหร่ช่องปอปาจะรับซื้อ ท่านผู้ชมฮะ ปอปาไม่รับปากนะฮะเนาะเพราะว่าก็ยังยืนยันว่าเป็นเหรียญที่พบเจอกันได้มากสำหรับขอบซ้อนเนาะฉะนั้นก็ ปอปาให้คำตอบไม่ได้สำหรับเหรียญปั๊มขอบซ้อนฉะนั้นโอเคนะฮะปั๊มขอบซ้อนไม่มีราคาซื้อขายในช่องของปอปานะฮะ โอเคคอยติดตามช่องของปอปานะปอปาจะนำเหรียญปั๊มผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นผิดพลาดมาจากกองกระสาบ หรือว่าผิดพลาดที่อยู่ด้านนอกนะอาจจะ หลายๆรูปแบบนะรูปแบบไหนที่ยังไม่มีราคาซื้อขายในช่องของปอปาเดี๋ยวปอปาจะมาทำคลิปก่อนนอนให้ดูเนาะให้รู้ว่าเหรียญบางเหรียญนั้นบาง ผิดพลาดบางรูปแบบยังไม่มีราคาโอเคนะฮะคลิปนี้ปอปาก็ มาพูดมาคุยเนาะถือว่ามาทักทายมาให้ความรู้กับเหรียญบางเหรียญกับเหรียญบางการปั๊มผิดพลาด มาให้ความรู้ก่อนนอนกันก็ ถือว่าปอปามากล่อมนอนกันแล้วกันเนาะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็ ฝากความสุขก่อนนอนให้กับ FC ทุกคนทุกท่านนะฮะนะ ช่องปอปาเป็นช่องเล็กๆแต่ก็จะพยายามฮะ รับซื้อเหรียญ จำหน่ายขายเหรียญแล้วก็จะหาความรู้ที่ใช่หรือไม่ใช่มาฝาก FC กัน สวัสดีก่อนนอนเนาะครับหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน สวัสดีครับ